ผู้ร่วมพิธี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วันนี้ ผู้ร่วมพิธี
ข้าพระพุทธเจ้า นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วประเทศ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างประจักษ์ในน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ นำพาความผาสุกร่มเย็นสู่ปวงประชา ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างแก่บรรดาข้าราชการ ในการปฏิบัติงานเพื่อตอบแทนคุณของแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า จักเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดอภิบาลประทานพรใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญพระบารมีเกิดไกลแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าพระสกนิกรไทยตราบกาลนิรันดร์ ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายภูมิธรรม เวชยชัย ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตาม เบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่ แก้ปัญหาของประเทศชาติ และประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
ตรงหน้าเรียก ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าเรียก ผู้ร่วมพิธีเมื่อลง
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านที่อยู่บริเวณสนามหญ้าด้านล่างนะครับได้กลับหลังหันนะครับหันหน้ากลับมาทางเวทีครับกลับหลังหันครับ